ทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมเอ็กซ์โกคนเดิมนะครับก็วันนี้เกมวันพีซครับผมวันนี้ก็จะมาจบแพ็คใหม่ครับผมอ่าแพ็คนี้เลยนะครับผมอ่าเราก็อยู่ในรหัสรหัสสำรองผมนะ รหัสแพ็คนี้เลยนะครับผมแพ็คบิ๊กมัมนะ อ่าไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือว่าเสียนาฬิกาดี อ่าเสียเวลาดีกว่าผมเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอานะครับก็ไปเริ่มกันเลยครับผม step แรกครับผมก็ให้ฟรีนะครับผมกดไปเลยครับผมอ่าได้ฟรีตาแรกก็ดวงดีคอยดูเนี่ยเป็นไงเป็นตี้เลยนะครับผม ดูนะ อ่า โอ้ย มาสองตัวเลย ซันจิ สายหมัด โจรภูเขา ไอ้นักมายากลหรือไม่ใช่นักสุโขจิต จอนนี่ วิล่า เซฟขาดะขาแดง อ๋อ พ่นเรือมาทำห้าอะไรเนี่ย เรือมาประดับเอดีก็ได้ปะ สายป้องกันครับ เมื่อไรจะถึง เอ้า วัด คือกูได้ ไม่เชียหรอ คืออะไร อ่าไม่เป็นไรครับผมมันเป็นของฟรีนะครับต่อไปเลยครับผมไปไม่เป็นการเสียนาฬิกาแฮ่เสียเวลายังจะเล่นอีกนะ ไป กด skip เลย ป่อง นี่ผมเวลประมาณเจ็ดสิบอะ ได้คอกก็ได้จินเบย์ครับ ถือว่าได้อยู่อันนี้การันตีสี่ดาวเลยนะครับ การันตีสี่ดาวครับ เราจะลองไม่ skip ดูนะ มันจะได้งงเลยนะครับผมถ้าผม skip ผมจะไม่งงนะแต่ถ้าผม skip ไม่ skip เนี่ย ได้ตอนไหนก็ยังไม่รู้นะครับผมถ้ามันไม่ออกมาไม่ตีนะ เออ ขอโซโลจูโร่มาเออ ขอโซโลจูโร่อะ ปั๊บ บาร์กี้ โซโลจูโร่ ไม่ใช่ไม่ใช่โซโลจูโร่โซโลธรรมดา เมื่อกี้ผมกำลังนึกว่าอยากได้โซโลจูโร่ผมเลยพูดออกมาเฮ้ย ปุ๊บ จินเบย์เจียวเจ็ดสิบครับ ไม่ได้ผมไม่ได้ลุ้นเลยนะ <laughs> ก็ skip ไปเลยครับ ในจินเบย์ครับผม ว้าวกินเบย์เจ็ดสิบเลยนะครับผมรหัสนี้ อ๋อก็ ไปครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมผมไม่เล่นแล้วมา มาเดี๋ยวได้แก skip เลยแล้วกัน ปุ้ง what the heck อันนี้มันบอกอะไรครับผม มันเป็นอะไรเนี่ย เขาเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านได้หน่อยครับ เขียนว่าอะไร คิดว่าอะไรผมไม่ทราบนะ ไปเลยครับผมรอบสุดท้ายแล้วครับผมอ่ะ กดไลค์ผมก็ด้วยละกันนะผมกดติดตามครับผมและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อให้ผมได้สักตัวนะครับเออเพื่อเป็นกำลังใจผมก็ด้วยนะครับใกล้จะสามสิบซับแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ไปเลย Let's go let's go อ่าได้แล้วครับผมตัวหนึ่งได้แน่นอนครับสี่ดาวตัวหนึ่ง เพราะมันการันตีใช่ไหมหรือว่าอะไร หรือเป็นจังทำหาอะไร สายป้องกัน เก้ สายรองเท้า เครื่องสายรองเท้าสายวิ่ง นี่สายป้องกันสายป้องกัน สายป้องกัน สายป้องกัน ผมพูดไปนะ อย่ามันออกมาเป็นตีจะได้รู้เป็นภาษาอะไรจะได้ลุ้น สายป้องกันปุ๊บ บิ๊กมัม ท่านผู้ชมครับได้บิ๊กมัมครับผม อ่ารหัสบิ๊กมัมครับผมรหัสสี่จักรพรรดิอ่าอีกแล้วครับผม อ่าสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมครับ โอ้โหมันการันตีอยู่แล้วใช่ไหม อ่ามันน่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับแพ็คนี้นะ มันน่าจะการันตีอยู่แล้วนะฮะ นะครับไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ทอม ก็วันนี้ครับผมได้บิ๊กมัมมาครับผม อ่าก็ถือว่าได้กินเบมาเวลเจ็ดสิบด้วยนะ ถือว่าโชคดีครับผมคลิปนี้ครับผมเป็นไงบ้างครับผมถ้าชอบครับผมก็รีบกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแพ็คใหม่ๆมาให้ดูกันอีกครับผมจะทำซับแล้วไปเลย